การเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิด หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนวิธีคิดของผม และผมคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนวิธีคิดของใครหลาย ๆ คนได้เช่นเดียวกัน จึงอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟัง 1. ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของคนเราคือความคิด เพราะความคิดสามารถกำหนดชีวิตและการกระทำของเราได้ 2. จงทำงานเพื่อเรียนรู้ อย่าทำงานเพื่อเงิน 3. ถ้าคุณทำงานเพื่อเงิน อำนาจคุณจะอยู่ในมือของนายจ้าง แต่ถ้าคุณใช้เงินทำงาน อำนาจจะอยู่ในมือคุณ 4. พ่อจนประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อสะสมเงิน พ่อรวยใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อลงทุนให้เงินงอกเงย 5. คนทั่วไปเมื่อเจอของที่อยากได้ จะบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีเงินซื้อ แต่คนรวยเมื่อเจอของที่อยากได้มักตั้งคำถามว่าเราจะซื้อมันได้อย่างไร 6. คนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สิน คนทั่วไปสนใจแต่รายได้ 7. ธุรกิจใดแก้ปัญหาให้ผู้คนได้มากเท่าไหร่ ธุรกิจนั้นก็จะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น 8. คนจนมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยมักคิดว่าฉันต้องทำอย่างไรถึงจะได้มันมา 9. พ่อจนสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานในบริษัทที่มั่นคง พ่อรวยสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง 10. ถ้าคุณอยากทำงานเพื่อเงินให้ไปเรียนที่โรงเรียน แต่ถ้าคุณอยากให้เงินทำงานให้คุณต้องเรียนจากชีวิตจริง 11. พ่อจนสอนว่าการรักเงินเป็นบ่อกเกิดความชั่วร้าย พ่อรวยสอนว่าการขาดเงินต่างหากที่เป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย 12. พ่อจนสอนว่าบ้านเป็นการลงทุนและเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด พ่อรวยสอนว่าบ้านไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นหนี้สินที่ใหญ่ที่สุด 13. พ่อจนชำระหนี้เป็นอันดับแรก พ่อรวยชำระหนี้เป็นอันดับสุดท้าย 14. พ่อจนสอนวิธีเขียนรีซูเม่อย่างไรให้ได้งาน พ่อรวยสอนวิธีเขียน business plan อย่างไรจึงสร้างงานได้ 15. พ่อจนสอนว่าเงินไม่สำคัญ พ่อรวยสอนว่าเงินคืออำนาจ 16. พ่อรวยสอนว่าไหวพริบทางการเงิน 4 อย่างที่สำคัญได้แก่ 1. ความรู้ทางบัญชี 2. ความรู้การลงทุน 3. การเข้าใจตลาด 4. ความรู้เรื่องกฎหมาย 17. การเรียนรู้วิธีใช้เงินทำงานให้เราต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิต 18. สำหรับพ่อจนแล้วความมั่นคงในงานสำคัญที่สุด แต่สำหรับพ่อรวยการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้ทันโลกสำคัญที่สุด 19. ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองคือต้นเหตุของปัญหา จงเปลี่ยนตัวเองด้วยการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อความฉลาดมากขึ้น อย่าโทษคนอื่นจากปัญหาของตัวเอง 20. คนรวยมุ่งสร้างเครือข่าย คนทั่วไปมองหางานทำ 21. ผู้ชนะคือผู้ที่กล้าเผชิญความล้มเหลว คนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลวจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ 22. คนรวยเพิ่มทรัพย์สิน คนชั้นกลางเพิ่มหนี้สิน โดยเข้าใจว่าเป็นทรัพย์สิน 23 ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ตามที่ทำให้เงินออกจากกระเป๋า 24 เครื่องวัดฐานะทางการเงินคือ ถ้าเราเลิกทำงาน เรามีเงินเหลือใช้ได้นานแค่ไหน 25 คนรวยซื้อความสบายทีหลัง คนชั้นกลางมักซื้อความสบายก่อน 26 สร้างธุรกิจด้วยการลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ จงให้เงินทำงานหนักให้คุณ 27 Data is new oil ใครมีข้อมูลมากที่สุด ทันสมัยมากที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด คือเจ้าของขุมทรัพย์ 28 อุปสรรคที่มักทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินมากที่สุดคือ ความรู้สึกกลัว การมองโลกในแง่ลบ และความขี้เกียจ 29 ความรู้ทำให้ได้เงิน ความไม่รู้ทำให้เสียเงิน 30 ผู้ชนะที่แท้จริงจะมองว่าการพ่ายแพ้คือส่วนหนึ่งของชัยชนะ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ